สวัสดีครับ ข่าวบันเทิง News มาเลยครับ ข้อความก่อนจากไป เปิดแชท เอมมี่ อ๋อม อรรคพันธ์ น้อยคนจะรู้ นอกจอทั้งคู่สนิทกันมาก นักแสดงสาวเอมมี่มรกตบินกลับถึงประเทศไทยปุ๊บ ก็ตั้งใจไปส่งพระเอกอ๋อม อรรคพันธ์เป็นครั้งสุดท้ายทันที ตลอดระยะเวลาที่ทราบข่าวว่าเพื่อนชายคนนี้จากไปอย่างสงบก็ใจหายมาก ทั้งนี้สาวเอมมี่ยังได้เปิดข้อความที่มีการพูดคุยกับอ๋อม พร้อมฝากข้อความสุดท้ายว่าเรากลับมาทันส่งเธอด้วยนะ ตั้งแต่วันแรกที่ได้ยินข่าวจนถึงวันนี้ยังคงเรียบเรียงเป็นคำพูดไม่ค่อยได้กับความรู้สึกที่ไม่มีเธออยู่ตรงนี้แล้ว วันนั้นที่เราไปเยี่ยมเธอที่บ้าน เรายังคุยกันอยู่เลย ว่าเราจะมานั่งต่อจิ๊กซอว์ด้วยกัน และเวลามันก็ผ่านไป เราเสียใจที่ไม่มีโอกาสเห็นรอยยิ้มของเธออีกแล้ว แม้ในวันที่เธอป่วย เรายังคงสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นในสายตาและรอยยิ้มของเธอ ขอบคุณที่เราได้เป็นเพื่อนกัน และมีเวลาดีๆร่วมกัน ขอบคุณที่เธอเป็นเพื่อนที่ดี คอยเป็นห่วง คอยดูแลเราตลอด เธอเหนื่อยมาเยอะแล้ว หลับให้สบายนะคะ อยากให้รู้ว่าพวกเราทุกคนรักเธอนะ อย่าลืม